เปิดมาด้วยคลิปเปลี่ยนชุดด้วย AI และก็ต่อด้วยภาพเบื้องหลังการทำงาน ในคลิปนี้เรายังอยู่กับ Nikon Z8 ถ่าย 8K เหมือนเดิมนะ และคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่หมวกนะ อันนี้ Benjamin เอง และการทำงานในครั้งนี้เรามาแบบกองเล็กๆ คนน้อยๆ ใช้ไฟดวงเดียวกับคอนเซปต์นี้เลยครับ Chinese New Year
Praying for revelation. Been too long since I felt.
ซึ่ง setup ในครั้งนี้ของเรานะครับ เราใช้เป็นแบบเบาตัวมาก ๆ เลย ก็คือ RS3 mini นะครับ ใส่กับ Nikon Z8 ถ่าย 8K RAW นะครับ 12 บิต เป็น setup สบาย ๆ สไตล์ street นะครับ ดูดิ แค่นี้เองสามารถถ่ายด้วยไฟล์คุณภาพแบบเซตเล็กแค่นี้ได้ละป่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายกันดีกว่า
Give me all you got.
ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด เราเอา Nikon Z8 ขึ้นกับ DJI RS3 mini แล้วก็ทำงานแบบที่ใช้โหมดต่างๆ ลองดูซิว่าการทำงานของมันเนี่ยจะเล็ก เบา และทำงานได้ดีขนาดไหน โหมด Gimbal ที่เราใช้ในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ตั้งแต่ Basic ไปจนถึง FPV และ 3D Roll ครับ แน่นอนกล้องต้องปิดกันสั่นทุกครั้งที่เราขึ้น Gimbal นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ เราอัดแบบเต็ม Max เลยก็คือ 8K 50p 12 bit RAW วันนี้นะครับ smallrig เรามีไฟมาด้วยนี่เป็นไฟตัว 60 วัตต์นะ แต่ว่าคราวนี้เราจะมีตัว mini softbox มาเล่น ตัวนี้เป็นไฟ RC 60b นะครับ 60 วัตต์ แบบเล็กมาก ๆ เลย ที่มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ option นะครับ เป็น mini softbox เดี๋ยวดูด้วยว่ามันจะทำงานแบบสะดวกขนาดไหนนะ นี่อันแค่นี้เอง วิธีกางนะครับ ง่ายมากอะแค่นี้เอง คือเนื่องจากมันเล็กมากเลยอะเวลากางก็ง่ายหน่อย เสร็จแล้ว ส่วนถ้าเวลาจะหุบนะครับ ให้บีบตัว clamp 2อันนี้ดูนะ 1 2 ปั๊บ เก็บเรียบร้อยแล้ว และในแพ็คนะครับเขาก็จะให้ตัวนี้มาด้วย diffuser กับ grid ผู้ช่วยบอกว่านึกว่าจะถือไฟใหญ่ๆแบบนี้ แต่ว่าในเมื่อเรามาถ่าย street ครับ เราจะถือใหญ่ไปทำไมครับ นี่เราใช้อันแค่นี้พอ ส่องเข้าที่หน้าแค่นี้พอนี่แบบนี้ คือเราเนื่องจากว่าเราต้องการความกระจายของแสงนะ เราจะไม่ได้ติด grid นี่แบบนี้ เสร็จแล้วแล้วเราก็เอามาใส่บนนี้ อันนี้เป็นขาตั้งแบบ monopod ดูนี่นะ ชึบ แล้วเราก็เอามาส่องนี้ นี่เป็นไง ซึ่งมันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็แค่คอยระวังไม่ให้แบตหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบตหมดก็สามารถเสียบ power bank เพื่อจ่ายไฟให้มันได้แต่หินมันยืนดิ ประมาณนี้ เอาออก เอาเข้า เอาออก เอาเข้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ในคลิปนี้นะครับ ก็คือไฟเสริม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมฆค่อนข้างมาก แดดไม่มีเลยอะและยิ่งถ้าเป็นงานแนว street แบบนี้เนี่ย การพกไฟในขนาดเล็กเบา ไม่ต้องเสียบแบตเพิ่มเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ benefit มาก ๆ เลยนะ ไฟ smallrig ตัวนี้นะครับ ให้กำลังไฟ 60 วัตต์ เราติดคู่กับ monopod ของ iFootage แบบที่ยืดได้ทำงานอย่างสะดวกเลยอะลองเทียบระหว่างการใช้ไฟกับไม่ใช้นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าหน้าของนางแบบของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้น และยิ่งถ้าไฟของเราเนี่ยมีค่าสี CRI ที่สูงแล้วเนี่ย ก็จะสามารถขับ skin tone ของนางแบบของเราเนี่ยให้สวยงามได้เลยแหละ และแน่นอนครับ เราถ่าย portrait video ในครั้งนี้นะ ใช้เลนส์ 50 f 1.8 นะครับ NIKKOR S Line นะ เรื่องคุณภาพเนี่ย กินขาด นอกเหนือจากคุณภาพของภาพที่แบบว่าให้ bokeh ที่สวยงามแล้วเนี่ย เรายังต้องทดสอบในเรื่องของ Auto Focus สำหรับในคลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะ ก่อนที่จะไปดู Setup Auto Focus ในคลิปนี้ ลองมาดู Basic Setup ของตัวกล้อง Z8 กันก่อนครับ นอกจากการโฟกัสที่การถ่าย Portrait แล้วเนี่ย เรายังสามารถเลือกเป็นแบบ Full Auto ได้เลยนะ ลอง test ให้ดู อ่ะ เอามือบัง เปิดมาที่หน้า เข้าที่หน้า แล้วก็เอามือมาบังใหม่ เข้าที่มือ กลับเข้ามาที่หน้าคนก็จะ priority ที่หน้าคน อันนี้ลอง test เป็นแบบ product shot นะครับ ยื่นปุ๊บเข้าที่ตัว product พอเอา product ออกปุ๊บ เข้าที่หน้าคนทันทีครับ ครั้งนี้เราถ่ายคนใช่ไหม เราก็เลยปรับเป็นการ set priority ไปที่ถ่ายแบบ portrait ครับ ในครั้งนี้ครับ ผม set AF speed เท่ากับบวก 2 sensitive เท่ากับ 2 ครับ ลองมาทำตามได้นะ อ่ะ มาลองดูเรื่องของการ test auto focus กันบ้างครับ ผมใช้วิธีนะครับให้นางแบบเอาพัดมาปิดหน้า เปิดหน้า แล้วลองดูนี้ว่ามันจะฉลาดพอที่จะล็อกใบหน้าของนางแบบของเราเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ auto focus นะครับเป็นที่น่าพึงพอใจเลยแหละ สังเกตดูว่าผมถ่ายหลังกล้องให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ไม่มีการเอานิ้วไปแตะหน้าจอเพื่อทำการ reset การใช้ auto focus เลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะ มีการเคลื่อนกล้องเข้าเคลื่อนกล้องออกนะครับ และอีกจุดหนึ่งของกล้อง Nikon Z8 ที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือเราสามารถที่จะ Set up Customize นะครับ วิธีการทำงานควบคู่กับ Auto Focus ได้อย่างลงตัวมาก ๆ เลย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่ง Auto Focus แล้วเนี่ย แต่ก็ยังอยากได้ความเป็น Auto Focus ทำงานในบางจังหวะ เราสามารถ Set up ปุ่ม Customize ที่ตัวกล้องได้เลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการ Set up Auto Focus เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ ลองปรับ Auto Focus Speed และ Sensitivity นะครับให้เข้ากับการทำงานของคุณดูครับ รับรองว่าคุณต้องชอบแน่นอน อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับในคลิปนี้ก็คือ ND filter เลยอะเพราะว่า ND filter เนี่ยมีคนถามมาเยอะมากเลยว่าใช้ของอะไรทำไมต้องมี ND filter ND filter ที่ผมใช้ในครั้งนี้นะครับเป็นแบบ variable ND ของ Polar Pro Peter McKinnon Edition ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการใช้ ND นี่มีประโยชน์ต่อการถ่ายวิดีโอยังไง ให้ทุกคนลองสังเกตภาพที่ได้นะ หลังจากที่เราใส่ ND เข้าไปแล้ว สังเกตตอนที่เขาโบกพัดไปมา เราจะเห็นว่ามันมี motion blur ที่จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูนุ่มนวลและดู smooth มาก สาเหตุที่เราสามารถทำ motion blur แบบนี้ได้ เป็นเพราะว่าเราปรับค่า shutter speed ให้ต่ำลงนะครับ ยิ่งสำหรับสายที่ชอบเปิดค่า f-stop กว้างๆแล้วเนี่ย การปรับ shutter speed เพิ่มขึ้นเพื่อลดค่า expose เนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆ การที่เราใช้ ND filter เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ อ่ะ คราวนี้มาลองถอดดูบ้าง แล้วเราปรับค่า shutter speed นะครับให้สูงขึ้นและ expose ดู จะสังเกตเห็นเลยครับว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เขาโบกพัดไปมาเนี่ยมันจะมี motion blur ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยจะรู้สึกแข็งกระด้างขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่า shutter speed ของเราเนี่ยถูกตั้งเอาไว้สูงมากๆเลย อยู่ในระดับ 1 ต่อหมื่นเลยทีเดียวครับ ทีนี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราอยากได้ความนุ่มนวลและมี motion blur เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ ND filter ครับ อธิบายเสริมนิดนึงครับ หลักการทำงานของ shutter speed นะ ยิ่งเพิ่ม shutter speed มากแสงจะยิ่งลดลง แต่ในขณะเดียวกัน motion blur ก็จะน้อยลง และยิ่งเราปรับต่ำมากเท่าไหร่ ภาพก็จะสว่างมากขึ้นและมี motion blur ครับ มาถึง section ของ AI กันบ้างครับ เราทำยังไงกับการเปลี่ยนชุดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟัง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่คุณใช้ Photoshop แล้วก็เลือก select ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ที่จะเปลี่ยนเนี่ย แล้วเทคนิคก็คือเรา expand selection ของเรานะ ออกมาอีกสักนิดหนึ่ง เมื่อเราได้ selection ทุกอย่างครบแล้วนะครับ เราก็แค่พิมพ์สิ่งที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนลงไปใน generate fill และทำการ generate มันออกมาครับ ในที่นี้ผมพิมพ์คำว่า red Chinese dress นะครับ แล้วกด generate รอสักครู่ให้มัน generate ออกมาครับ ซึ่งเมื่อพอมัน generate เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมี option ให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากจะได้ option ไหน ผมก็เลือกเลยครับ นี่คือ option ที่ผมต้องการ เมื่อเราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ export alpha แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับทุกๆเฟรมที่เราต้องการจะเปลี่ยนชุดครับ นี่เราเซฟออกมาเป็นแบบ image sequence สำคัญที่ว่า image sequence ของเราเนี่ยจะต้องเรียง number ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ให้ match กันกับ footage ที่เรา export มา จากนั้นเนี่ยก็เข้าโปรแกรม After Effects หรือโปรแกรมตัดต่อก็ได้ครับ เอา image sequence ที่มีเนี่ยเอามาเรียงกันแล้ววางทับลงไปบน footage ของเรา เทคนิคนี้นะครับอาศัยอึดถึกทนนะ เพราะว่ามันต้องกดทำอย่างเงี้ยทุกเฟรมเลย แล้วก็ต้องมีไอเดียในการเขียนมันนะ ว่าจะให้เปลี่ยนชุดเป็นอะไรบ้าง ลองไปทำเล่นกันดูครับ พูดถึงความรู้สึกหลังใช้งานตัวกล้อง Nikon Z8 ควบคู่ไปกับตัว Gimbal DJI RS3 mini แล้วอ่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกได้ก็คือความสะดวกสบายในขณะที่ไฟล์ที่มันสามารถบันทึกได้เนี่ย เป็นไฟล์ในระดับสูง 8K 50 60p RAW 12 บิตเลยอะเราสามารถมองเห็นในเรื่องของระดับการทำงานตั้งแต่มือสมัครเล่นไปจนถึงระดับโปรเลยครับ แต่เอาจริงๆ ถ้าจะให้เลือก gimbal ในการใช้งานกับ Nikon Z8 เนี่ย ผมคงเลือก gimbal size ที่ใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ เพราะว่าตัว gimbal เนี่ยมีอาการสั่นเล็กน้อยนะ เป็นเพราะว่ามันเล็กมากๆ แต่ก็คุ้มอยู่ถ้าเทียบกับการถ่าย street แบบเบาๆแบบนี้ ไฟ smallrig เวลาจับคู่กันกับตัว monopod ที่แบบยืดได้ของ iFootage เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห เฮ้ย นี่มันสบายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ยิ่งถ้าเราออกไปถ่ายแบบ night shot เออเดี๋ยวจะลองไปถ่ายบ้าง มันน่าจะสะดวกมาก ๆ เลยแหละ จะบอกว่าการถ่ายทำ portrait video ในครั้งนี้นะ เป็นกองที่เล็กและสบายมาก ๆ เลย คล่องตัวสุด ๆ เหมาะกับการถ่ายแบบ street แบบนี้ ในขณะเดียวกันเพิ่มความสะดวกสบายด้วยการใช้ auto focus นะครับ ให้ตัวกล้องทำงานให้เรา เบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งย้ายมา Nikon อาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของการใช้ auto focus เล็กน้อยครับ และผมยังอยากจะแนะนำทุกครั้งนะครับให้เรา test การใช้งาน auto focus ปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับการทำงานและความถนัดของเราครับ นี่ก็ถือเป็น chapter ที่ 2 แล้วนะครับ ที่ผมเอากล้อง Nikon Z8 เนี่ยเอามาใช้งานแบบเต็มๆ ครั้งนี้แอบประทับใจนะ เพราะว่าเราเอาไฟล์ที่ได้มาเนี่ยเอาไปลองทำ Color Grade นะ แบบ Creative Style ด้วย มีการเอา CG หรือ AI เข้ามาใช้งาน แถมยังได้ทดลองทำงานแบบเบาๆ สไตล์ street อีกด้วย ครั้งนี้ถือว่าทำงานได้สนุกมากๆเลย ยังไงก็ขอบคุณทีมงานทุกๆ คนด้วยนะครับ วันนี้เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย โอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดู portrait video ที่เราถ่ายด้วย setup อันนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องปิด gimbal แล้วไม่ยอมเอา gimbal มาล็อก แล้วดันยังจะมีหน้ามาพูดจบคลิปอีก เอ้ยโอเค อ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู portrait video กันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ
I run away to a place where nobody knows my name. It doesn't work. I can't disguise another day in the predictable life. Every day is the same. Oh, and nothing's gonna change, nothing's gonna change anyway. Every day is the same, and nothing's gonna change if I don't act my age.